อัสสลามุอะลัยกุม เข้ามาจะพาไปเที่ยวชม โลกใบกลมๆมีอะไร มากมาย ผู้คนมากมาย
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินานะคะ พบกันช่วงเช้าๆแบบนี้กันอีกแล้วนะคะทุกคน ช่วงนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่กลับไปเมืองไทยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เนื่องจากหลายๆท่านมากเลยที่ ไม่ได้กลับเมืองไทยนานมาก ด้วยเหตุผลจากโควิด แล้วก็ต้องกักตัวอะไรหลายๆอย่าง ทำให้ ไม่อยากที่จะกลับ เมืองไทย เพราะว่าถ้ากลับไปก็ต้องเสียเวลา ในการกักตัวไปตั้ง2สัปดาห์ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ แต่ปัจจุบันนี้ทั้ง ในแถบยุโรปเองแล้วก็ที่เมืองไทยก็ไม่ต้องมีกฎการกักตัวกันแล้วนะคะ แต่ได้ข่าวมาว่าตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมจะไม่ต้องมีไทยพาสให้แก่ ชาวต่างชาติแล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าจีนาจะกลับไปเดือน9นี้ สามีใช้พาสปอร์ต ของเยอรมันก็เลย จะต้องดูข้อมูลให้แน่ชัดนะคะว่าไม่ต้องใช้ไทยพาสจริงหรือเปล่า ถ้าต้องใช้ไทยพาสนี่คือแย่เลยนะคะ กลับบ้านไม่ได้แน่นอน เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมอะไรเลยตอนนี้ แต่สำหรับของจีนาเองก็รู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่วันที่1มิถุนาคือไม่ต้องใช้ไทยพาส คือเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรมาเรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องไทยพาสสำหรับคนต่างชาติเนี่ย คือไม่ค่อยมีข่าวออกมาเยอะเท่าไหร่ ได้ฟังข่าวมาจาก สำนักข่าว บางช่องแล้วก็ ยูทูบเบอร์บางท่านเท่านั้น ก็ต้องฟังแล้วก็ดูข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะว่าจะ ไม่ต้องใช้ไทยพาสสำหรับ ชาวต่างชาติจริงหรือไม่ เช้าๆแบบนี้วันนี้ขอบอก นิดนึงนะคะว่า ออกมา อากาศดีมากนะคะทุกคน แอปเปิลเริ่มโตมากแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์2อาทิตย์ก็เก็บได้แล้วแหละ
6 hours later.
ใช้น้ำอุ่น 300 ซีซี ผสมเข้ากับยีสต์ 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เขาเข้ากันเลย ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ใส่โยเกิร์ต 2 ช้อนโต๊ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นยีสต์กับน้ำใส่เข้าไปเลยนะคะ ผสมให้เขาเข้ากันเรื่อยๆเลย แล้วก็นวดให้ เนียนระดับหนึ่งนะคะ สูตรโรตีปาแยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องนวดให้เนียนมากเหมือนกับขนมปังทั่วไป ใส่น้ำมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้ก็รวบแป้งจนไม่ติดภาชนะแล้วเราก็ปิดฝาตั้งไว้ประมาณ 40-1 ชั่วโมง แล้วก็มาทอดกระทะกันต่อนะคะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเป็น2เท่าแล้วนะคะ ก็แบ่งปั้นเป็นก้อนกันต่อเลยนะคะ ก็แบ่งแป้งให้ได้ก้อนละประมาณ 100 กรัมนะคะ ปิดพักไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเยอะมากแล้วนะคะ ไปทอดกันต่อได้เลยจ้า ขอบคุณสำหรับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมและคอยสนับสนุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กัน กดติดตามพร้อมกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากว่าพี่ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ